MU 55นะครับอ่ะหลายท่านก็ชอบนะครับ หลายท่านก็สั่งว่าเสี่ยอ้วนช่วยจัดหามาให้หน่อยนะครับอ่ะคันนี้จัดมาฝากแล้วนะครับ 400,000 ต้นๆนะครับคันนี้ก็เก็บงานรวมๆให้นะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ตรวจเช็ครั่วซึมนะครับยางหน้าเดิมติดรถมานะครับยางหลังเดิมติดรถมานะครับ เก็บสีใบมีดนะส่วนเนื้อตัวข้างบนสีเดิมนะครับ ยังไม่ได้ขัดเงาครับเดี๋ยวขัดเงาให้ก็จะสีเงาแล้วนะครับ อ่ะราคานะครับ 430,000 บาทนะครับ ที่จริงตั้งใจจะขาย 450,000นะครับ แต่ก็ดูแล้วสามารถขายได้ 430,000 บาทนะครับ ก็เลย ขายที่ 430,000นะครับ ใครสนใจคันนี้นะครับ ดูแห้งดีอยู่นะ เครื่องแห้งนะครับ ไม่มีรอยแกะรอยรื้อนะ คลัตช์นะครับ ลูกค้าเจ้าเดิมเพิ่งเปลี่ยนถ่ายมานะครับคลัตช์ก็จะดูนิ่มๆนะครับ ไม่ได้ซ่อมบำรุงอีกง่ายนะครับบางคนยังตรงนะครับ ฝากระโปรงยังตรงนะครับ ไม่คดไม่งอนะครับ 430,000 บาทนะครับ ใครที่สั่งให้จัดหานะครับ ใครที่มองหารุ่นนี้อยู่ MU 55นะครับ ขนาด 55 แรง ตัวเบิ่มๆนะครับ น้ำหนักใกล้เคียงกับคูโบต้า 70 แรงเลยนะ มาพร้อมผานพวน 6 จานนะครับ 6 จานนะครับ ชุดนี้นะครับ สนใจก็เข้ามาดูกันนะครับ เก็บงานรวมๆนะครับ อุปกรณ์ครบนะครับ ฝากระโปรงบังโคลนตรงนะครับ ไม่คดไม่งอนะครับ ราคาก็ถือว่า ไม่แรงนะครับ ไม่แรงนะ <laughs> สำหรับเสี่ยอ้วนคิดว่าไม่แรงนะ แต่สำหรับลูกค้าก็ลองพิจารณาดูนะครับ สนใจก็อุดหนุนได้นะครับ 430,000 บาทอ่ะแจ้งราคาสุดท้ายเลยนะครับอ่ะสนใจก็เข้ามาดูกัน จัดส่งให้ฟรีถึงบ้านลูกค้านะครับ 430,000 บาทอ่ะสนใจไม่ว่าคันนี้หรือคันไหนก็เข้ามาดูได้นะครับ รถแทรกเตอร์มือสองนะครับ มากกว่า100คันนะครับ มากกว่า100คันนะครับ สนใจก็เข้ามาดูกันนะครับ อยากดูรุ่นไหน อยากได้สภาพไหนก็โทรเข้ามานะครับ คันที่มีระบบผ่อนให้ก็มีนะครับ คันที่จำเป็นต้องซื้อเงินสดก็อุดหนุนได้นะครับ สนใจก็โทรหาเสี่ยอ้วนได้เลยนะครับ 094 706 4430 นะครับแทรกเตอร์มือสองเยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับ มีทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ อยากได้ยี่ห้อไหนโทรมาแล้วสอบถามว่ามีไหมนะครับซื้อผ่อนก็ถามว่าจะผ่อนมีเงินดาวน์เท่าไหร่ดาวน์ได้ไหมซื้อสด มีส่วนลดให้เพิ่มเติมไหมถามได้นะครับ ถามได้นะครับสำหรับ FC ที่สนใจสำหรับ FC ที่อยากได้นะครับ ถามเท่านั้นนะครับถึงจะได้รถสวยๆไปใช้งานนะครับอ่ะวันนี้จบคลิปแค่นี้นะครับ ขอบคุณ FC ที่ดูคลิป ขอบคุณลูกค้าที่ดูคลิป รวยๆเฮงๆครับ สวัสดีครับ